กำลังเดือดเลย ไฟแรงดีจัง ต้มมั่ว อยากกินอะไรก็ใส่เข้าไป ข้าวต้มมั่วสูตรขี้เมา ข้าวเย็นเหลือก็มา ใส่น้ำร้อน ปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาล สดร้อนๆให้มันโล่งคอหน่อย ให้กินมันร้อนๆ ความอร่อยไม่ต้องพูดถึง แต่ความเผ็ดมีแน่นอน ข้าวต้มขี้เมา แซ่บสะใจ รับรองคุณจะ สะใจในรสชาติ